อย่าปล่อยให้บาโลอยู่คนเดียว เอาครับก็สวัสดีตอนที่ชมเกม FIFA ONLINE สี่ ผม ijab Channel วันนี้จะมารีวิวเกรียนโอมาริโอ บาโลเตลลี่ Golden Rookie ครับครับสำหรับ ไอ ดี นี้นี่ก็ไม่ใช่ ไอ ดี ของทางบ้านนะครับก็เป็นอีก ไอ ดี หนึ่งของผมนะครับครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์เหมือนเดิมนะครับกับผู้ชายที่ชื่อว่าบาโลเตลลี่นะครับครับอย่างแรกครับถ้าจะไม่พูดถึงเรื่องเกรียนเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่นักข่าวกำลังถ่ายเขาอยู่ไอโอเนี่ยมันก็ไม่รู้คิดอะไรพิเรนนะครับไปดึงเลนส์กล้องของเขาออกแล้วก็รีบวิ่งไปเลยนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นท่าดีใจครับล่าสุดเนี่ยที่กินเกรียนก็จะเอาโทรศัพท์ครับน่าจะเป็นโทรศัพท์ของแฟนมักเซครับที่เขาอยู่ครับไปหยิบมาแล้วก็มาถ่ายรูปตอนที่เขายิงประตูเข้าครับหรือไม่ว่าจะเป็นการถอดเสื้อนะครับก็เป็นการยิงน่าจะเป็นรองชนะเลิศนะครับรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับไอโอเนี่ยมันยิงสวยมากเลยคือมันจับปุ๊บมันยิงปุ๊บ พอเข้าไปปุ๊บมันถอดเสื้อแล้วแบบเบ่งกล้ามครับก็อย่างตามภาพนี้เลยนะครับอัพส่วนอย่างต่อมาก็จะพูดถึงทีมที่เขาเคยอยู่บ้างครับอันนี้ผมก็คัดมาเฉพาะแบบว่า big name big name หน่อยนะครับครับทีมแรกที่ผมจะพูดถึงก็คืออินเตอร์มิลานครับและณตอนนั้นถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับและแน่นอนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ต้องการสร้างทีมใหม่นะครับก็ต้องการกองหน้าหรือว่านักเตะหลายๆคนเนี่ยเอามาเสริมทีมนะครับและโค้ชของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนั้นก็จะเป็นโรเบโตมันชินีนะครับก็เคยร่วมงานกับบาโลเตลลี่ครับก็เลยดิวตัวมาครับมาริโอ บาโลเตลลี่ครับก็ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วเหมือนประมาณว่าเขาอะฟอร์มดีนะจบสกอร์ได้ทำอะไรได้แบบโอเคเลยนะครับแต่ที่ไม่โอเคก็คือนิสัยความเกรียนของเขาครับถือว่ามันค่อนข้างงองแงครับบาโลเตลลี่คือแบบไอเสื้อซ้อมครับมันยังใส่ไม่เป็นเลยคือผมคิดว่ามันน่าจะแกล้งมากกว่านะครับคือขนาดเสื้อซ้อมนี่ยังมีปัญหาเลยครับคือมันมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับก็ทำให้ถูกดีดไปอยู่เอซีมิลานนะครับไปอยู่เอซีมิลานนี่ก็ถือว่าฟอร์มนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆครับดีบ้างไม่ดีบ้างครับและรอบนี้ก็มาเข้าตาหงแดงลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลนี่ก็ซื้อมาผมไม่แน่ใจว่าซื้อหรือยืมมานะครับครับพอมาอยู่กับลิเวอร์พูลนี่ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าพอใจแฟนๆมากเลยนะครับน่าจะยิงได้แค่ประตูเดียวเองนะสำหรับเกนโอ แต่แน่นอนครับด้วยฟอร์มห่วยแตกขนาดนั้นครับก็ถูกดีดตัวไปอยู่นีสนะครับอยู่นีสเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มกลับมาเป็นบาโลเตลลี่ช่วงอินเตอร์มิลานเลยนะครับถือว่ามีปัญหาน้อยลงด้วยนะครับตอนอยู่นีสเนี่ยถือว่าทำให้นีสนี่น่ากลัวขึ้นมาเลยนะครับณปัจจุบันก็ยังอยู่ในลีกฝรั่งเศสครับย้ายไปอยู่มาร์เซย์นะครับก็ทีมตัว เอ็ม เนี่ยแหละครับครับสำหรับแฟนเกนโอนี่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับอยู่มาร์เซย์เนี่ยจะผลงานเป็นยังไงนะครับอัพก็เหมือนเดิมแล้วถ้าผมพูดตรงไหนตกหล่นหรือว่าตรงไหนผิดพลาดนี่ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะครับครับก็มาเข้าเรื่องเลยครับค่าพลังของเกนโอเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวเลเวลห้านะครับแล้วก็เป็นตัวบวกสองนะครับค่า ไอ พี อยู่ที่สิบเก้าส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ามีน้ำหนักแปดสิบแปดมีลักษณะมาตรฐานครับถ่าเท้าขวาขวาห้าซ้ายสี่ skill move สี่ดาวนะครับครับก็จากที่ดูจาก stat เนี่ยถือว่าน่าจะเป็นตัวที่ยิงหนักแล้วก็แข็งโป๊กเลยนะครับถือว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องแข็งโป๊กนี่ก็ต้องไปเปรียบเทียบกับลูกากูสินะครับค่าพลังที่โดดเด่นขึ้นมาก็จะเป็นพลังการยิงนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเลยนะครับแล้วก็ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกจุดโทษครับถือว่า ร้อยห้า เลยนะครับ และส่วนรองลงมาก็จะเป็นความแข็งนะครับ ก็ความแข็งแกร่งอยู่ที่ ร้อยสอง นะครับ ครับ ก็จากที่ดูรวมๆเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะแข็งยิงคมแล้วก็ยิงหนักนะครับ ครับ พลังแฝงของเกรียนโอครับ อย่างแรกครับ ชอบเล่นคนเดียวนะครับ อันนี้ไม่มีผลแน่นอนครับ ครับ ส่วนอย่างต่อมาเป็นแฟร์ครับ ชอบเล่นลูกทักษะครับ ครับ ส่วนอย่างที่สามครับ อันนี้ long shot target อันนี้ต้องบอกว่าน่าจะจบสกอร์ระยะไกลนี่ครับ ตอนทำคลิปนี่เดี๋ยวผมจะลองยิงไกลบ่อยๆนะครับ ครับ ส่วนอย่างสุดท้ายเลี้ยงบอลหนึ่งต่อหนึ่งได้ดีนะครับ ครับ ส่วนราคาบวกสองนี่อยู่ที่ร้อยล้านเลยนะครับ ครับ ส่วนบวกหนึ่งอยู่ที่แปดสิบเจ็ดล้านนะครับ ครับ ส่วนตำแหน่งของบาโลเตลลี่ผมให้เล่นเป็น อาร์ เอส นะครับ และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ Striker ครับ เอส ที ครับ ครับ ก็เดี๋ยวไปชมใหม่กัน บาโลเตลลี่ เอาไปอีกลูก โอ้โห บาโลเตลลี่ บาโล อย่าให้เขาหม่งทีเดียวเชียว มาเด้ มาเด้ ฮึบฮึบ ปุ๊บ ไปบาโลเตลลี่ ให้แล้วไปบาโลเตลลี่ เอา มันมา เอาจนได้เหรอวะ แล้วบาโลปุ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ อาบาโลปุ๊บ ปึ๊บโอ้โหเอาชนะไม่ได้ อึ้ง แล้วบาโล ปึ๊บ บาโลเตลลี่ มาแล้วบาโล สลัดมาได้ยังไง สับแม่งตรงนี้เลย บาโลลองยิงไกลดูอื้อหือ เอา อื้อหือ บาโลขวา ปัน ระยะนี้ เสาแรก ปล่อยไว้ทำไม บาโลเตลี่ ฮึบ สั้นๆโอ้ ชุบ เอาบาโลฮึบ เรามาดูฟรีคิกของบาโลเตลี่บ้าง ระยะค่อนข้างไกลครับปัน ปับ โอ้โห เกือบไป บาโลปัน อื้อหือเสา เทพแห่งการจุดโทษ เกียโนบาโลเตลี่ สุดมุมขอบ อย่าปล่อยให้บาโลอยู่คนเดียว อืม ครับก็จากที่ชมไปกันไปครับเกียนโอนี่ก็ถือว่าเป็นนักเตะสไตล์แบบยืนหาตำแหน่งดีๆตัวแข็งๆแล้วก็ยิงหนักๆนะครับครับก็เหมือนเดิมผมจะบอกความรู้สึกว่าผมรู้สึกไงครับที่เล่นเกียนโอบาโลเตลี่นะครับครับอย่างแรกที่จะพูดถึงก็คือ speed ของบาโลเตลี่นะครับมันก็ตามรูปทรงมาเลยนะครับก็ไม่ได้ไวนะครับครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ไม่ได้ไวอะไรมากนะครับครับส่วนอย่างต่อมาก็ยังเป็นจุดเสียเหมือนเดิมครับก็จะเป็นเรื่องการจบสกอร์นะครับผมเนี่ยค่อนข้างได้โอกาสบ่อยมากๆครับสำหรับบาโลเตลลี่อ่ะคือมันหาช่องดีทำอะไรได้ครับแต่ตอนจบสกอร์มันไม่ได้คมเท่าที่ควรนะครับคือผมรู้สึกว่ามันจะเป็นนักเตะที่ยิงหนักซะมากกว่านะครับคือถ้าเกิดจะเปรียบเทียบกับความคมเนี่ยก็อย่างเช่นกริสมันที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับคือแบบนั้นนะคือเรียกคมเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ไม่ได้ยิงคมอะไรมากนะครับก็อยู่ระดับปานกลางนะครับสำหรับกองหน้านะครับต่อมาก็จะพูดถึงจุดดีกันบ้างครับจุดดีเนี่ยอย่างแรกที่ผมรู้สึกครับก็ตามไฮไลท์เลยนะครับจะได้ประตูจากลูกโหม่งบ่อยมากเลยครับครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่โหม่งดีนะครับอันนี้ก็บวกกับรูปร่างของเขานะครับคือมันตัวเท่ากองหลังเลยนะครับคือเบียดได้สบายเลยนะครับครับส่วนอย่างต่อมาก็ถือว่าสืบเนื่องจากการที่เขาโหม่งดีนะครับก็ที่พูดถึงกันไปก็คือรูปร่างของเขานะครับบาโลเตลลี่เป็นนักเตะที่รูปร่างใหญ่นะครับก็คือแข็งโป๊กเลยนะครับแล้วก็บวกกับ stat ความแข็งอยู่ที่หนึ่งร้อยสองเลยนะครับครับอันนี้ก็ถือว่าสม stat เลยนะครับครับส่วนอย่างต่อมาก็จะเป็นการหาช่องของบาโลเตลลี่นะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ชี้ทางสวรรค์อีกหนึ่งตัวเลยนะครับถือว่าหาช่องดีหาพื้นที่ดีนะครับคือจังหวะที่มันอยู่หลังกองหลังเนี้ยมันสามารถจะแซงขึ้นมาหม่งเฉยเลยนะครับตอนที่ผมเปิดบอลเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูด้วยนะครับก็จะเป็นลูกนี้เลยนะครับ บาโลเตลลี่ ครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่หาช่องและหาพื้นที่ได้ดีนะครับ ครับส่วนอย่างสุดท้ายอันนี้ถือว่าเป็น signature ของบาโลเตลลี่นะครับ ผมมองว่ามันเป็นตัวที่ยิงหนักมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้รักษาประตูจะเซฟไม่ค่อยได้นะครับครับก็สรุปรวมๆครับบาโลเตลลี่ครับก็จะเป็นสไตล์กองหน้ายิงหนักหาช่องดี แล้วก็โหม่งประตูได้ดีนะครับครับส่วนคะแนนของเกียนโอบาโลเตลลี่เนี่ยเต็มสิบสำหรับผมเนี่ยผมให้อยู่ที่เจ็ดนะครับเจ็ดเต็มสิบครับครับก็อยู่ที่พี่ย่าของตัวเองนะครับ ส่วนผมอาจจะ channel และเกียนโอบาโลเตลลี่ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Facebook ผมด้วยนะครับ ผมและเกียนโอบาโลเตลลี่ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ครับ ขอบคุณครับ